นอนที่นู่นเนาะ
สวัสดีนะครับ วันนี้
กันนักเดียว
วันเสาร์นะครับที่ 26 เดือนกันยายน 2563 นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้ใจในสมุนไพรของเรานะครับ วันนี้มีลูกค้าสั่งสมุนไพรนะครับ รักษาไส้เลื่อน 1 ชุดนะครับ จากจังหวัด นครปฐมแล้วก็ ไต 1 ถุงนะครับ จากจังหวัด
มุกดาหาร
มุกดาหารนะครับ แล้วก็เสริมสมรรถภาพนะครับ จากจังหวัด
เดี๋ยว
พะเยาบำรุงกำลังนะครับบำรุงกล้ามเนื้อด้วยนะครับ วันนี้นะครับทั้ง 3 ท่านก็ COD หมดเลยนะครับ บริการเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวผมจะออกไปส่งให้กับไปรษณีย์ก็ใกล้จะปิดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่ยังไม่ได้สั่งซื้อสมุนไพรของเราก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ เงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาได้ สุขภาพและก็ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ หายได้ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจที่จะทานและก็ตัดสินใจที่จะสั่งซื้อไปกินนะครับ อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่ 084 749 2667 นะครับสำหรับท่านที่ทานหายแล้วก็ฝากบอกต่อด้วย ส่วนท่านที่ยังไม่ตัดสินใจรีบตัดสินใจได้นะครับก่อนที่ปัญหาเหล่านี้จะลุกลามบานปลายถึงขั้นกับ รุนแรงนะครับ และก็รักษาไม่ทันแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้หายทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ